ดีใจและตื้นตันมากๆครับเพราะว่า ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้ครับเพราะว่า ก่อนที่ผมจะมาก็จะมีอาการแบบตึงบ้างเจ็บบ้างนิดหน่อยครับแล้วก็พยายามทำเต็มที่สุดก็ดีใจมากครับ
พูดถึงไปช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าหน่อยความรู้สึกในช่วง
ช่วงเช้าก็ คัดเลือกก็ผมทำก็รู้ว่าโอเคกับกีฬาตัวเองครับเพราะว่าทำให้ตัวเองมั่นใจมากขึ้นครับก็มาคัดเลือก
อะไรที่คิดว่าทำให้เรามาไกลได้ถึงขนาดนี้
ก็น่าจะเป็น อาจารย์พ่อแม่ทุกๆคนครับที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอย support ผมทุกอย่างเลย
อยากจะปรับปรุงอะไรข้อผิดพลาดอะไรของเราตรงไหนหรือเปล่าครับตอนนี้
ปรับปรุงก็ เรื่องการซ้อมครับก็ผมอาจจะซ้อมไม่ถึงมากขนาดนั้นก็ เพราะมีอาการเจ็บนี้ก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีสุดครับ
เป้าหมายหลังจากนี้เนี่ยครับ
สมัยนี้ก็จะพยายามทำลายสถิติตัวเองเรื่อยๆครับใช่ แล้วไปให้
เดี๋ยวก่อนมาซ้อมเป็นยังไงบ้างหนักขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ซ้อมแทน
อ่า
ก็ หนักมากครับเพราะว่า ก่อนที่มาซ้อมก็กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ซ้อมแบบหนักมาเรื่อยๆครับพักก็ไม่ค่อยได้พักครับ
ก่อนแข่งวันนี้เป็นไงตื่นเต้นไหมนอนหลับไหมเมื่อคืน
ก็นอนหลับไหมก็นอนหลับครับก็พยายามจะไม่เครียดพยายามจะคิดว่าทำให้ตัวเองดีที่สุดครับที่ทำได้
หลังจากนี้อยากจะฝากบอกอะไรกับแฟนกรีฑาชาวไทยหน่อยครับ
ก็ ฝากเชียร์ผมแล้วก็รุ่นพี่ทีมชาติทุกคนครับที่จะแข่ง400ในวันมะรืนนี้ครับก็ฝากเชียร์ผมแล้วก็รุ่นพี่ด้วยครับ
โอเคครับเยี่ยม
ครับครับน้อง